ลบหนึ่ง บทที่ แปด พลังงานและเมแทบอลิซึม Energy and Metabolism พลังงาน Energy คือความสามารถในการทำให้เกิดงานหรือการเปลี่ยนแปลงขึ้นงาน ในสิ่งมีชีวิต Biological Work อาจเกิดได้หลายรูปแบบเช่นการเคลื่อนไหวของส่วนประกอบต่างๆ ในเซลล์การลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์ การรักษาสมดุลต่างๆ ในเซลล์พลังงานแบ่งได้เป็นสองรูป แบบหลักคือพลังงานศักย์ potential energy ซึ่งเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในสสาร หรือโมเลกุลและ พลังงานจลน์ kinetic energy ซึ่งเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุหรือสสารเกิดการเคลื่อนที่พลังงาน ที่สำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตอยู่ในรูปของพลังงานศักย์ที่เรียกว่า พลังงานเคมี chemical energy ที่สะสมอยู่ในโมเลกุลของสารอาหารเมื่อสิ่งมีชีวิตได้พลังงานเคมีเหล่านี้ ก็จะมีการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปที่ สิ่งมีชีวิตสามารถใช้ในกิจกรรมต่างๆ ต่อไปได้ฝอโดยพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสง เป็นพลังงานเคมีได้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสดง ขณะที่สัตว์ต่างๆ รวมถึงมนุษย์ไม่สามารถ สร้างสารอินทรีย์เองได้แต่จำเป็นต้องได้รับปากออาหารเป็นหลัก ดังนั้นเมื่อสัตว์และมนุษย์กินอาหาร เข้าไปจะมีการเปลี่ยนพลังงานเคมีที่สมในสารอาหารให้เป็นพลังงานรูปอื่น ๆสำหรับกิจกรรมต่างๆ ภายในเซลล์ได้ หนึ่ง Metabolism และเอนไซม์ Metabolism and Enzyme Metabolism Metabolism หมายถึงปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในสิ่งมีชีวิต เมแทบอลิซึมประกอบด้วยปฏิกิริยาเคมีย่อยๆ หลายขั้นตอน Multi-step pathway และแต่ละ ปฏิกิริยาเคมีนี้จะมีเอนไซม์ เอนซิมทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีได้เมแทบอลิซึมแบ่งได้เป็นสองแบบคือแอนาบอลิซึม อะนาบอลิซึม เป็นกระบวนการสร้างสารขนาดใหญ่ สารที่มีโมเลกุลซับซ้อนจากสารขนาดเล็กเช่นกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงการสังเคราะห์โปรตีนจากกรดอะมิโน ส่วนแคทาบอลิซึม กาตาบอลิซึม เป็นกระบวนการที่มีการสลายสารโมเลกุลขนาดใหญ่ให้เป็นสารโมเลกุล ขนาดเล็กเช่นการหายใจระดับเซลล์ที่มีการสลายกลูโคสเพื่อให้ได้เป็นพลังงาน เอนไซม์ เอนซิม จัดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีที่พบในสิ่งมีชีวิต เอนไซม์เกือบทุกชนิดจัด เป็นสารประเภทโปรตีนยกเว้นเอนไซม์ในกลุ่มไรโบไซม์ โรโบซิม ที่เป็น อาร์ เอ็น เอ เอนไซม์สามารถ เร่งปฏิกิริยาเคมีได้โดยที่เอนไซม์อาจไม่ได้เข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีกับสารตั้งต้นโดยตรง แต่จะทำให้ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีของเอนไซม์เกิดได้รวดเร็วขึ้น เอนไซม์มีความจำเพาะต่อสารตั้งต้นสูง มี ความเร็วในการปฏิกิริยาเคมีได้ดีกว่าตัวเร่งปฏิกิริยาอื่นๆในห้องปฏิบัติการรวมถึงเอนไซม์สามารถ ถูกควบคุมการทำงานได้ซึ่งการควบคุมการทำงานของเอนไซม์นี้มีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมเมแทบอลิซึมอีกด้วย ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สอง จาก สิบหก ลบ สอง การทำงานของเอนไซม์เกิดขึ้นโดยสารตั้งต้น substrate จะไปจับกับเอนไซม์ที่บริเวณเร่ง Active Site แล้วเกิดเป็นสารประกอบเอนไซม์ Substrate Complex อี เอส Complex ที่ไม่เสถียร หลังจากนั้นจึงมีการเปลี่ยนสารตั้งต้นให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ Product เกิดขึ้นในขณะที่เอนไซม์ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตัวอย่างการทำงานของเอนไซม์ซูเครส ซูเครสในการกระตุ้นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสขององค์การสลายโมเลกุลซูโครสให้เป็นกลูโคสและฟรักโทสดังภาพ ดูภาพประกอบ เดิมนักชีวเคมีเชื่อว่าเอนไซม์กับสารตั้งต้นจะต้องมีรูปร่างที่สามารถจับกันได้พอดีตามแนวคิด Lock and Key Model เปรียบเทียบการทำงานของเอนไซม์และสารตั้งต้นเหมือนกับแม่กุญแจกับ ลูกกุญแจ แต่ปัจจุบันพบว่าโครงสร้างของสารตั้งต้นและเอนไซม์มีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่เมื่อมี การรวมตัวกับเอนไซม์จึงจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงรูปสามมิติ เพื่อให้สามารถจับกับสารตั้งต้นได้ แนวคิดนี้เรียกว่า Inky Fit Model เปรียบคล้ายกับถุงมือที่ถูกสวมใส่ลงในมือทำให้เกิดเป็นรูป ร่างเหมือนมือได้ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สาม จาก สิบหก ลบ สาม ปัจจัยที่มีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ เอนไซม์แต่ละชนิดจะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการทำงาน Optimal Temperature ที่ แตกต่างกันออกไปเท่าหากอุณหภูมิสูงเกินไปจะทำให้เอนไซม์เกิดการสูญเสียสภาพธรรมชาติ Denaturation ขณะที่ถ้าอุณหภูมิต่ำลงจะทำให้เอนไซม์มีอัตราการทำงานต่ำลง เอนไซม์ Freezing ส่งผลทำให้การเร่งปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้ช้าลงด้วยสำหรับเอนไซม์ส่วนใหญ่ในร่างกาย มนุษย์จะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการทำงานอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสผลของอุณหภูมิต่อการ ทำงานของเอนไซม์แสดงได้ดังภาพดูภาพประกอบ ค่าความเป็นกรดเบส ค่า pH มีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ได้เช่นกัน เนื่องจากการ เปลี่ยนแปลงค่าความเป็นกรดเบสจะทำให้โครงรูปสามมิติของเอนไซม์เกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วย การสูญเสียสภาพธรรมชาติ ดังนั้นความสามารถในการจับกับสารตั้งต้นของเอนไซม์จึงลดต่ำลง เอนไซม์แต่ละชนิดจะมีค่า pH ที่เหมาะสมต่อการทำงาน Optimal pH ที่แตกต่างกันออกไปแสดงได้ ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สี่ จาก สิบหก ลบ สี่ นอกเหนือไปจากอุณหภูมิและค่า pH แล้วความเข้มข้นของเอนไซม์ก็มีผลต่ออัตราการเร่ง ปฏิกิริยาเคมีได้เช่นกันโดยเมื่อพิจารณาในกรณีที่มีความเข้มข้นของสารตั้งต้นปริมาณมากเกินพอ Exceed เท่าหากเพิ่มความเข้มข้นของเอนไซม์ให้สูงขึ้น ก็จะส่งผลทำให้อัตราการเร่งปฏิกิริยาเคมีเพิ่ม ขึ้นด้วย สารบางชนิดอาจจะจับกับเอนไซม์และช่วยให้เอนไซม์ทำงานได้ดีขึ้น เรียกสารกลุ่มนี้ว่าโค เฟกเตอร์ cofactor โดยถ้าโคเฟกเตอร์เป็นสารอินทรีย์ จะเรียกว่าโคเอนไซม์ coenzyme ในทางตรงข้ามสารบางกลุ่มเมื่อจับกับเอนไซม์จะส่งผลให้เอนไซม์ทำงานได้ลดลง เรียกสารกลุ่มนี้ว่าเป็น ตัวยับยั้งเอนไซม์ enzyme inhibitor สอง การหายใจระดับเซลล์ Cellular Respiration สิ่งมีชีวิตมีความต้องการพลังงาน Energy ซึ่งในกรณีของสัตว์ต่างๆ พลังงานที่ได้รับจะได้ รับมาจากการสลายพันธุเคมีที่มีอยู่ในโมเลกุลของสารอาหารที่ให้พลังงาน เช่นน้ำตาลโมเลกุลเดียว กรดไขมันกลีเซอรอลและกรดอะมิโนโดยพลังงานที่สิ่งมีชีวิตได้รับ และนำไปใช้จะอยู่ในรูปของสาร อินทรีย์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเอเดโนซีนทริฟอสเฟตหรือ เอ ที พี เอ ที พี เป็นอนุพันธ์ของนิวคลีโอไทด์ประกอบขึ้นจากน้ำตาลที่มีคาร์บอน ห้า อะตอมคือไรโบส ซี ห้า เอช หนึ่ง ศูนย์ โอ ห้า จับกับเบสอะดีนีน อะเดนีน และหมู่ฟอสเฟตทั้งหมด สาม หมู่เมื่อ เอ ที พี เกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสจะมีการปล่อยพลังงานออกมาซึ่งเซลล์สามารถนำพลังงานที่ปล่อยออกมานี้ไปใช้ในกิจกรรม ต่างๆ ได้เช่นการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์ การหดตัวของกล้ามเนื้อหรือการเรืองแสงของสัตว์ บางชนิดผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนี้เรียกว่าเอเดโนซีนไดฟอสเฟตหรือ เอ ดี พี ซึ่งมีโครงสร้างคล้าย เอ ที พี แต่จะมีหมู่ฟอสเฟตสองหมู่เท่านั้นเมื่อร่างกายมีการสลายสารอาหารจะมีการปลดปล่อยพลังงานและนำพลังงานเหล่านี้มาใช้ในการสังเคราะห์ เอ ที พี ใหม่ได้ผ่านกระบวนการ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า ห้า จาก สิบหก ลบ ห้า Phosphorylation Phosphorylation และเรียกการเปลี่ยนแปลงของ เอ ที พี ที่เป็นวัฏนักเคราะห์แบบนี้ว่า เอ ที พี Cycle ดังแสดงดังภาพ ดูภาพประกอบ สารอาหารหลักที่เป็นแหล่งพลังงานในการหายใจระดับเซลล์ คือกลูโคส โดยถ้าการสลาย โมเลกุลของกลูโคสเกิดขึ้นโดยมีแก๊สออกซิเจนเข้ามาทำปฏิกิริยาจะเกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในและมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของ เอ ที พี หรืออาจออกมาในรูปของตัวรับอิเล็กตรอน ได้แก่ เอ็น เอ ดี เอช และ เอฟ เอ ดี เอช สอง ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปของ เอ ที พี ต่อไปการหายใจระดับ เซลล์แบบนี้จัดเป็นการสลายโมเลกุลของกลูโคสและสารอาหารอื่น ๆ โดยสมบูรณ์เพื่อให้ได้เป็น พลังงานเรียกกระบวนการนี้ว่าการหายใจแบบใช้ออกซิเจน Aerobic Respiration โดยการหายใจ แบบใช้ออกซิเจนแบ่งออกได้เป็น สี่ ขั้นตอนหลักคือไกลโคไลซีสการสร้างอะซิติลโคเอนไซม์ A Formation of Acetyl Coenzyme A วัฏจักรเครบ Krebs Cycle และกระบวนการถ่ายทอด อิเล็กตรอน Electron Transport Chain แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า หก จาก สิบหก ลบ หก ไกลโคไลซีส กลีโคลิซิส ไกลโคไลซีสเป็นกระบวนการที่พบได้ทั้งเซลล์โปรคาริโอตและเซลล์ยูคาริโอตโดยจะเกิดที่ไซโทซอล ไซโตโซล ไกลโคไลซีสจัดเป็นกระบวนการแรกสุดขององค์การหายใจแบบใช้ออกซิเจน ที่มีการสลายโมเลกุลของกลูโคส น้ำตาลที่มีคาร์บอน หก อะตอม ให้กลายเป็นไพรูเวต ไพริเวต ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีคาร์บอน สาม อะตอมมีการผลิต เอ ที พี สุทธิ สอง โมเลกุลและ เอ็น เอ ดี เอช สอง โมเลกุลจากการสลายโกลโคส หนึ่ง โมเลกุลการเปลี่ยนแปลงต่างๆในไกลโคไลซีสวัฏจักรเครบ Krebs Cycle อะซิติลโคเอนไซม์ A สารประกอบคาร์บอน สอง อะตอม สอง โมเลกุลที่เกิดขึ้นจะเข้าไปรวม กับออกซาโลอะซิเตต โอซาโลอะซิเตต โอ เอ เอ ซึ่งเป็นสารประกอบคาร์บอน สี่ อะตอมเกิดเป็นซิเตรตซิเตรตที่เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีคาร์บอน หก อะตอมหลังจากนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกหลายขั้นตอนกลายเป็นสารตัวกลางที่มีคาร์บอน ห้า อะตอม และสารตัวกลางที่มีคาร์บอน สี่ อะตอม ตามลำดับแล้วจึงหมุนเวียนกลับมาเป็น โอ เอ เอ ใหม่ได้ โดยถ้าพิจารณาจากกลูโคส หนึ่ง โมเลกุล เริ่มต้น ที่อะซิติลโคเอนไซม์ A สอง โมเลกุล จะเกิดวัฏจักรเครบทั้งหมด สอง รอบ และได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สี่ โมเลกุล เอ็น เอ ดี เอช หก โมเลกุล เอฟ เอ ดี เอช สอง สอง โมเลกุล และ เอ ที พี สอง โมเลกุล กระบวนการในวัฏจักรเครบจะเกิดเมทริกซ์ของไมโทคอนเดรีย เช่นกับสองขั้นตอนการสร้างอะซิติลโคเอนไซม์ A ขั้นตอนต่างๆของวัฏจักรเครบแสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า เจ็ด จาก สิบหก ลบ เจ็ด กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน Electron Transport Chain จากการสลายกลูโคสจะพบว่ามีสารพลังงานสูงที่ผลิตขึ้นจำนวนมากในกระบวนการ คือ เอ็น เอ ดี เอช และ เอฟ เอ ดี เอช สอง ซึ่งสารเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนรูปเป็น เอ ที พี เพื่อให้เซลล์สามารถนำไปใช้พลังงานได้ผ่านกระบวนการ Oxidative Phosphorylation ที่เกิดขึ้นในกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนที่บริเวณเยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรีย Inner Mitochondrial Membrane โดยขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มีการใช้แก๊สออกซิเจนเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย Final Electron Acceptor ของกระบวนการและมีผลิตภัณฑ์เป็นน้ำเกิดขึ้น โดยเฉลี่ยแล้ว เอ็น เอ ดี เอช หนึ่ง โมเลกุลจะให้ พลังงานประมาณ สาม เอ ที พี ส่วน เอฟ เอ ดี เอช สอง หนึ่งโมเลกุลจะให้พลังงานประมาณ สอง เอ ที พี ดังนั้นการสลาย กลูโคส หนึ่งโมเลกุลจึงได้พลังงานอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด เอ ที พี ดังสรุปได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า แปด จาก สิบหก ลบ แปด การหมัก fermentation นอกจากเซลล์จะสามารถสลายกลูโคสและสารอาหารให้พลังงานอื่น ๆ ให้เป็นพลังงานใน สภาวะที่มีแก๊สออกซิเจนเพียงพอแล้ว เซลล์ยังสามารถสลายกลูโคสในภาวะที่ไม่มีออกซิเจน Anaerobic condition ได้หลายรูปแบบ ซึ่งรูปแบบหลักที่พบในเซลล์สิ่งมีชีวิตหลายชนิดตั้งแต่โปรคาริโอตจนถึงยูคาริโอตคือการหมัก การหมักเป็นกระบวนการที่มีการเปลี่ยน เอ็น เอ ดี เอช ให้เป็น เอ็น เอ ดี บวกเพื่อให้สามารถนำไป หมุนเวียนในไกลโคไลซีสใหม่ได้อีกครั้ง การหมักที่พบมากในสิ่งมีชีวิตมีสองรูปแบบคือการหมัก แอลกอฮอล์ alcohol fermentation ซึ่งพบได้ในยีสต์และรากพืชที่ถูกน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลา นานการหมักแบบนี้จะให้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นเป็นเอทานอล วงเล็บเปิด ซี สอง เอช ห้า โอ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนการหมักอีกแบบคือการหมักกรดแลคติก lactic acid fermentation ที่พบได้ในเซลล์กล้ามเนื้อโครงร่าง skeletal muscle fiber เซลล์เม็ดเลือดแดงของสัตว์เลี้ยงลูกด้วย น้ำนมพยาธิตัวตืดการหมักประเภทนี้จะได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นเป็นกรดแลคติก lactic acid หรือแลคเตตแต่จะไม่มีการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา กระบวนการหมักแอลกอฮอล์และการหมักกรดแลคติกแสดงดังภาพดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า เก้า จาก สิบหก ลบ เก้า สาม กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โฟโตซินเทซิส กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โฟโตซินเทซิส เป็นกระบวนการที่มีการเปลี่ยนอะตอมของคาร์บอนในสารอนินทรีย์ซึ่งคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้อยู่ในรูปอะตอมของคาร์บอนในสารอินทรีย์คือน้ำตาลโดยอาศัยพลังงานแสงในการเกิดกระบวนการ สมการสังเคราะห์ด้วยแสงสามารถ สรุปได้ดังนี้ สิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เรียกว่า photoautotroph ไซยาโนแบคทีเรีย ไซยาโนแบคทีเรีย สาหร่าย อัลกาย และพืชบก land plant แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบสิ่งมีชีวิตที่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงที่พบมากที่สุดในโลก คือไดอะตอม เดียทอม และบริเวณที่พบการสังเคราะห์ด้วยแสงมากที่สุดในโลก คือระบบนิเวศทะเลเปิด Open Ocean เนื่องจากเป็นบริเวณที่ครอบคลุมพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประมาณ สาม ใน สี่ ของโลก ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สิบ จาก สิบหก ลบ สิบ สิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการสังเคราะห์ด้วยแสง จะมีรงควัตถุที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง photosynthetic pigment หลายชนิดที่มีสัดส่วนและองค์ประกอบแตกต่างกันออกไป โดยรงควัตถุที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่มคือ หนึ่ง คลอโรฟิลล์ คลอโรฟิออล ซึ่งเป็นสารสีเขียวและมีบทบาทหลักในกระบวนการ สังเคราะห์ด้วยแสงคลอโรฟิลล์มีหลายชนิด เช่น คลอโรฟิลล์ A คลอโรฟิลล์ B แบคเตโลคลอโรฟิออล โดยในพืชบกและสาหร่ายสีเขียวจะมีเฉพาะคลอโรฟิลล์ A และคลอโรฟิลล์ B สอง แคโรทีนอยด์ แคโรเทนอยด์ เป็นสารสีส้มแดงสามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตที่สังเคราะห์ ด้วยแสงได้ทุกชนิดมีหลายชนิดเช่นแคโรทีน แคโรตีน แซนโทฟิลไอ ชานโทฟิออล แคโรที นอยด์เป็นรงควัตถุที่ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง Accessory Pigment และสามารถลด พลังงานส่วนเกินในกรณีที่พืชได้รับแสงมากเกินไป สาม บิลิน บิลินพิกเมนต์ เป็นสารที่มีสีแตกต่างกันออกไป พบในสาหร่ายสีแดงและโพรคา ริโอตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เช่นฟิคอไซยาโนบิลิน เป็นสารที่ให้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินส่วน พูเซริโตรบิลิน เป็นสารที่ให้สีแดง รงควัตถุที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงแต่ละชนิดจะมีสีที่แตกต่างกัน เนื่องจากรงควัตถุ แต่ละชนิดจะมีความสามารถในการดูดแสงในช่วงความยาวคลื่นแตกต่างกัน ทำให้ช่วงความยาวคลื่น แสงที่รงควัตถุดูดกลืนได้น้อยมีการสะท้อนกลับออกมายังตาและทำให้สามารถมองเห็นได้เช่นคลอโร ฟิลไอมีสีเขียวเพราะมีความสามารถในการดูดกลืนแสงช่วงแสงสีแดง และสีน้ำเงินได้ดีส่วนช่วงของแสง สีเขียวถูกดูดกลืนได้น้อยที่สุด จึงสะท้อนกลับเข้ามาในตาขณะที่แคโรทีนอยด์มีสีส้มเพราะมีความ สามารถในการดูดกลืนแสงช่วงสีน้ำเงินม่วงได้ดี ส่วนสีส้มหรือสีแดงดูดกลืนได้น้อยที่สุด จึงสะท้อน กลับเข้ามาในตาได้นักชีววิทยาสามารถวัดค่าร้อยละขององค์การดูดกลืนแสง เปอร์เซ็นต์ absorbance ของ รงควัตถุชนิดต่างๆในช่วงความยาวคลื่นที่แตกต่างกัน แล้วนำมาวาดเป็นกราฟที่เรียกว่า Absorption Spectrum แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สิบเอ็ด จาก สิบหก ลบ สิบเอ็ด ขั้นตอนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงประกอบขึ้นจาก สอง ขั้นตอนคือปฏิกิริยาแสง Light Reaction และปฏิกิริยาคาร์บอน Carbon Reaction ซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องกันโดยปฏิกิริยาแสดง เป็นปฏิกิริยาแสงเป็นปฏิกิริยาที่มีการใช้แสงในกระบวนการ มีการนำน้ำเข้ามาใช้ในปฏิกิริยา และมี การผลิตแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นปฏิกิริยาแสงจัดเป็นกระบวนการที่มีการเปลี่ยนรูปของพลังงานแสงให้ อยู่ในรูปของพลังงานเคมี เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ซึ่งทั้ง เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ที่เกิดขึ้นจะนำไปใช้ในปฏิกิริยา คาร์บอนที่มีการนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา และมีการสังเคราะห์เป็นน้ำตาลขึ้น โดยปฏิกิริยา แสงจะเกิดขึ้นที่บริเวณเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ thylakoid membrane ส่วนปฏิกิริยาคาร์บอนจะเกิดที่สอ โตรมา สโตรมา ของคลอโรพลาสต์แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ปฏิกิริยาแสง Light Reaction ปฏิกิริยาแสงเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงพลังงานแสง เป็นพลังงานเคมีในรูปของ เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ซึ่งเกิดขึ้นที่บริเวณเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ภายในคลอโรพลาสต์ โดยในเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ จะประกอบขึ้นจากระบบแสง โฟโตซิสเต็ม ที่ทำหน้าที่ในการดูดกลืนแสงและมีการถ่ายทอด อิเล็กตรอนผ่านตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆ ขึ้นระบบแสงในพืชบกแบ่งได้เป็นสองชนิด คือระบบแสง I Photosystem I และระบบแสง ไอ ไอ Photosystem ไอ ไอ ซึ่งจะมีบทบาทแตกต่างกันออกไปใน กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สิบสอง จาก สิบหก ลบ สิบสอง การถ่ายทอดอิเล็กตรอนในปฏิกิริยาแสงสามารถเกิดได้สองแบบคือการถ่ายทอด อิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร Non-cyclic electron flow และการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏ จักร Cyclic Electron Flow ในที่นี้จะเริ่มอธิบายจากการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร โดยเมื่อระบบแสง ไอ ไอ ได้รับการกระตุ้นจากพลังงานแสง จะทำให้อิเล็กตรอนภายในโมเลกุลของคลอโร ฟิล ไอ เอ บางโมเลกุลอยู่ในสภาวะกระตุ้นแล้วหลุดออกจากระบบแสงไปยังตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆ ทำให้ภายในระบบแสง ไอ ไอ ขาดอิเล็กตรอนส่งผลให้ระบบแสง ไอ ไอ ไปดึงอิเล็กตรอนจากโมเลกุลของน้ำเข้า มาแทนที่และมีการผลิตแก๊สออกซิเจนขึ้นส่วนอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปยังตับรับอิเล็กตรอน จะมีการส่ง ผ่านตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆ และมีการสร้างเป็น เอ ที พี ขึ้นเรียกกระบวนการที่สร้าง เอ ที พี นี้ว่า Photophosphorylation จนในที่สุดอิเล็กตรอนจะเข้าไปแทนที่อิเล็กตรอนที่หลุดออกจากระบบแสง ไอที่ถูกกระตุ้นด้วยพลังงานแสงเช่นกัน โดยอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจากระบบแสงไอจะมีการส่งผ่านตัวรับ อิเล็กตรอนต่างๆ ท้ายที่สุดจะมีการผลิตเป็น เอ็น เอ ดี พี เอช ขึ้นแสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบดังนั้น การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรจึงอาศัยการทำงานของทั้งระบบแสง ไอ และระบบแสง ไอ ไอ เมื่อ สิ้นสุดกระบวนการจะมีการผลิตทั้ง เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ขึ้นในกระบวนการและมีแก๊สออกซิเจนเป็น ผลิตภัณฑ์พลอยได้ที่เกิดขึ้นจากการสลายโมเลกุลใน ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สิบสาม จาก สิบหก ลบ สิบสาม สำหรับการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรจะเกิดขึ้นโดยใช้ระบบแสงไอเท่านั้นโดย เมื่ออิเล็กตรอนของโมเลกุลคลอโรฟิลล์ในระบบแสงไอได้รับพลังงานแสงจะถูกกระตุ้นแล้วส่งไปยังตัวรับ อิเล็กตรอนต่างๆ ซึ่งการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนี้จะมีการปลดปล่อยพลังงาน และนำไปใช้ในการสร้าง เอ ที พี แบบโฟโตฟอสฟอริเลชันเช่นเดียวกับการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร เมื่อ อิเล็กตรอนส่งผ่านตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆ แล้วจะกลับเข้ามาภายในโมเลกุลของคลอโรฟิลล์ในระบบ แสงไอเช่นเดียวกันดังนั้นการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักรจึงอาศัยการทำงานเฉพาะระบบแสงไอ เท่านั้นเมื่อสิ้นสุดกระบวนการจะมีการผลิตได้เฉพาะ เอ ที พี ไม่มีการผลิต เอ็น เอ ดี พี เอช และแก๊สออกซิเจนขึ้น ดังแสดงใดดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สิบสี่ จาก สิบหก ลบ สิบสี่ ปฏิกิริยาคาร์บอน Carbon Reaction ปฏิกิริยาคาร์บอนเป็นปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนแอกีสอ ซี โอ สอง ให้อยู่ในรูปของน้ำตาล ทริโอส ฟอสเฟต โดยอาศัยพลังงานเคมีจากปฏิกิริยาแสง เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ปฏิกิริยาคาร์บอนในพืช แต่ละกลุ่มอาจมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไป แต่มีกระบวนการที่เกิดขึ้นร่วมกัน คือวัฏจักรคาลวิน Calvin Cycle โดยวัฏจักรคาลวินจะประกอบขึ้นจากขั้นตอนหลัก สาม ขั้นตอน คือขั้นตอนการตรีงอ คาร์บอน Carboxylation ขั้นตอนการ Reduction Reduction และขั้นตอนการ Regeneration Regeneration แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ขั้นตอนการตรีงอคาร์บอนจะเริ่มจากสารประกอบคาร์บอน ห้า อะตอม คือ อาร์ ไอ บี ยู แอล โอ เอส อี หนึ่ง ศูนย์จุดห้า บิสฟอสเฟตหรือ รูบีพี รวมตัวกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คอมพานี สอง ทำให้เกิดสารประกอบ คาร์บอน หก อะตอม แต่เนื่องจากสารประกอบคาร์บอน หก อะตอมที่เกิดขึ้นไม่เสถียรจึงมีการแตกตัวออก นอสารประกอบคาร์บอน สาม อะตอมจำนวน สอง โมเลกุลคือฟอสโฟกลีเซอเรต พี จี เอ โดยในขั้น ตอนการตรงคาร์บอนนี้จะมีเอนไซม์คือรูบิสโก รูบิสโก หลังจากนั้นจึงเกิดขั้นตอนการ reduction ซึ่ง เป็นขั้นตอนที่ พี จี เอ ถูก reduce เป็นฟอสโฟกลีเซอรัลดีไฮด์ พี จี เอ แอล หรือ จี แอล วาย ซี อี อาร์ เอ แอล ดี อี เอช วาย ดี อี สาม ฟอสเฟต จี สาม พี โดยอาศัยผลิตภัณฑ์จากปฏิกิริยาแสง คือ เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ส่วนขั้นตอนสุดท้าย คือขั้นตอนการ regeneration เป็นขั้นตอนที่ พี จี เอ แอล บางส่วนจะถูกนำไปใช้ในการสังเคราะห์เป็นน้ำตาล ส่วน พี จี เอ แอล โมเลกุลที่เหลือจะมีการผ่านปฏิกิริยาย่อยๆจำนวนมาก และมีการผลิตกลับมาเป็น รูบีพี เพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ในกระบวนการได้ ซึ่งขั้นตอน regeneration นี้จะต้องอาศัยพลังงานจาก เอ ที พี เพิ่มเติม นอกเหนือจากในขั้นตอน reduction ขั้นตอนต่างๆ วัฏจักรคาลวินแสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สิบห้า จาก สิบหก ลบ สิบห้า เอนไซม์รูบิสโกเป็นโปรตีนที่พบมากที่สุดโดยรูบิสโกเป็นเอนไซม์ที่สำคัญที่เร่งปฏิกิริยา คาร์บอกซิเลชัน การตรึงคาร์บอน และปฏิกิริยาออกซิเจเนชัน การตรึงออกซิเจน ได้ในกรณีที่ อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมสูงขึ้นจะส่งผลให้รูบีพีไปจับกับ โอ สอง แทน ซึ่งเมื่อรูบีพีไปรวมกับ โอ สอง แล้วผลิต พันฝอที่ได้จะเป็น พี จี เอ ซี สาม หนึ่ง โมเลกุล และฟอสโฟกลีโคเลต ซี สอง หนึ่ง โมเลกุล ซึ่งเป็นโมเลกุล ไม่มีประโยชน์กับพืชอีกทั้งยังต้องมีการนำพลังงานในรูปของ เอ ที พี จากปฏิกิริยาแบบใช้แสงมาใช้อีก ด้วยความสามารถในการสังเคราะห์น้ำตาลโดยรวมจึงลดลง เรียกกระบวนการที่ รูบีพี รวมกับ โอ สอง ผ่านคุณสมบัติออกซิเจเนสของรูบิสโกนี้ว่าการหายใจแสง photorespiration พืชหลายชนิด จึงมีวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อป้องกันการเกิดการหายใจแสงพืชในกลุ่มนี้เรียกว่าพืช ซี สี่ ซึ่งมีสารประกอบ ตัวแรกจากการตรึงคาร์บอนเป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอม แตกต่างจากพืชทั่วไปที่เป็นพืช ซี สาม เนื่องจากมีสารประกอบคงตัวตัวแรกเป็น พี จี เอ ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีคาร์บอนสามอะตอม โดย ตัวอย่างของพืช ซี สี่ เช่นข้าวฝดฝอพดข้าวฟาง อ้อยหญ้าแพรกหญ้าแห้วหมูผักโขมจีนผักเป็ดและ บานไม่รู้โรย พืช ซี สี่ จะมีกลไกการตรึงคาร์บอนเกิดขึ้นสองครั้งสำหรับการตรึงคาร์บอนครั้งแรกจะถูกตรึง ในเซลล์มีโซฟิลโดยอาศัยการทำงานของเอนไซม์ พี อี พี คาร์บอกซิเลสซึ่งจะตรึงแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ในรูปของอว เอช ซี โอ สาม คาร์บอนที่ถูกตรึงนี้จะไปรวมตัวกับสารประกอบคาร์บอนสาม อะตอมคือฟอสโฟโนปิรูเวต พี อี พี เกิดเป็นสารประกอบคาร์บอนสี่อะตอมตัวแรกคือ โอชาโลอาซิเตต โอ เอ เอ แล้วถูกเปลี่ยนเป็นมาเลต มาเลต ก่อนจะถูกลำเลียงต่อไปยังเซลล์ bundle sheath bundle sheath cell เมื่อมาเลตเคลื่อนมาถึง bundle sheath cell จะมีการปล่อยแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาทำให้เกิดการตรึงคาร์บอนครั้งที่สองได้ โดยการตรึงคาร์บอนครั้งนี้จะใช้ เอนไซม์รูบิสโกเพื่อเข้าสู่วัฏจักรคาลวินต่อไป ส่วนสารประกอบคาร์บอนสามอะตอมที่เหลือไพรูเวต ก็จะหมุนเวียนกลับไปรับคาร์บอนไดออกไซด์ใหม่อีกครั้ง ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก หน้า สิบหก จาก สิบหก ลบ สิบหก ปัจจัยบางประการที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ หลายประการเช่นความเข้มของแสง ความเข้มข้นของแก๊ส ซี โอ สอง ในบรรยากาศอุณหภูมิปริมาณน้ำและธาตุอาหารต่างๆ ในดินในที่นี้จะ ยกตัวอย่างปัจจัยในเรื่องของความเข้มแสง โดยทั่วไปเมื่อพืชได้รับความเข้มแสงเพิ่มขึ้น จะทำให้อัตรา การสังเคราะห์ด้วยแสงเพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นนักชีววิทยาจึงจัดว่าความเข้มแสงเป็นปัจจัยสำคัญ limiting factor ในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชในขณะนั้น แต่เมื่อความเข้มแสงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นักชีววิทยา พบว่าอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นได้คงที่แสดงว่าแสงไม่ใช่ปัจจัยจำกัดอีกต่อไปสำหรับ ความเข้มข้นของ ซี โอ สอง ในบรรยากาศก็เช่นกันแสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ อุณหภูมิจัดเป็นอีกปัจจัยทางกายภาพหนึ่ง มีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยพืช แต่ละชนิดจะมีช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง optimal temperature ที่แตก ต่างกันออกไปในแต่ละกลุ่มแต่ถ้ามีอุณหภูมิสูงหรือต่ำเกินไปก็จะสามารถทำให้อัตราการสังเคราะห์ ด้วยแสงเกิดขึ้นได้น้อยลงเนื่องจากส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์ที่แตกต่างกันสำหรับพืชที่เจริญอยู่ ในบริเวณเดียวกันพบว่าช่วง Optimal Temperature ของพืช ซี สาม จะต่ำกว่าพืช ซี สี่ ปริมาณน้ำในดินที่น้อยส่งผลให้มีการเกิดของรูปปากใบแคลลง และทำให้มีการนำแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในใบได้น้อยลง อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงจึงเกิดขึ้นได้น้อยลง ส่วนธาตุ อาหารก็มีความจำเป็นต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ โดยธาตุหนยอชนิดมีความสำคัญเช่น แมกนีเซียมซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของคลอโรฟิลล์ แมงกานีสและคลอรีนจำเป็นต่อการแตกตัวของ น้ำในปฏิกิริยาแสง ชีววิทยาม สี่ หมู่ หก บทที่ แปด พลังงานและเมแทบอลิซึม .พี ดี เอฟ เปิดด้วย แชร์